สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่กับผมในเกม Ragnarok Online Server Prontera ครับเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกครับผมนะรองรับทุกระบบเลยทั้ง PC Android และ iOS ครับ สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะ โอ้ยขอบคุณครับผมสวัสดีพี่บอลด้วยนะ ก็ วันนี้มีกิจกรรมแจกทางช่องผมนะ หลังจากที่ได้โพสต์ไว้ในกลุ่มนะครับผมนะก็ เลื่อนมาวันหนึ่ง <laughs> ก็เลื่อนมาเป็นแจกวันนี้นะก็เป็น สุ่มแจกนะครับผมนะของรางวัลเล็กๆก็จะสุ่มแจกในไลฟ์เลย แล้วก็เป็นของรางวัลที่ได้โพสต์ไว้นะ8คนสุดท้ายก็จะจับ เขาเรียกว่าไง จับฉลากเป็นทัวร์นาเมนต์ก็คือว่าแบบว่าสุ่มชื่อต่อชื่อเอามาดวลกันนะ และใครที่เหลือคนสุดท้ายก็จะได้รางวัลใหญ่ไป ก็คร่าวๆก็จะเป็นจับฉลาก ในไลฟ์ก็จะเป็นวงล้อ แต่จริงๆจับในทัวร์นาเมนต์ก็เป็นวงล้อเหมือนกัน แต่แค่ว่าเอาชื่อต่อชื่อมันดวลกันนะ อาจจะนานหน่อยก็จะเป็นทัวร์นาเมนต์แบบนี้นะ ก็จะเป็น8คนสุดท้ายนะ8คน8ชื่อ8ชื่อสุดท้ายก็อาจจะมาดวลกันว่าใครตกรอบแรกรอบ2แล้วก็ไปชิงกันประมาณนี้อาจจะไม่นานเท่าไหร่เพราะว่าถ้า add หลายชื่อเนี่ยน่าจะนานเลยแหละแต่ผมก็อยากจะทำคอนเทนต์ให้มัน แปลกๆไปกว่าเดิมให้มันน่าดูกว่าเดิมนะ เดี๋ยวจะเริ่มนะ เริ่มหา8รายชื่อ อันนี้คือผมจะไม่ทำการเคลียร์ออกนะ อันนี้ผมจะจับ8รายชื่อมาเล่นเลย เพราะว่ามันจะใช้เวลานานนิดนึงนะ ของรางวัลก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับผมนะ มี อันนี้หลังจากที่แจกกิจกรรมในไลฟ์เสร็จแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นของคนที่ลงทะเบียนไว้นะครับผมนะก็จะมาลุ้นกับ8คน มา8คนที่ผมได้ add ไว้ในของรางวัลนะ ใครที่ตก ไอ้8คนนั้นที่ตกรอบแรกเนี่ย ตกรอบราวแรกจะมี4คนที่ตกรอบก็จะได้เป็นVP เดี๋ยวผมให้ดูในอันนี้ก่อนเลย เนี่ยอาจจะเป็นตัวหนังสือมันจะเล็กหน่อยนะ4คนที่ตกรอบแรกก็จะได้เป็น VP 7 วันกับกัฟ1กล่อง สำหรับ2คนที่ตกรอบ2เนี่ยจะได้เป็น VP 15 วันกับกัฟ1กล่อง แล้วก็2คนสุดท้ายเนี่ยรางวัลรองชนะเลิศในที่2เนี่ยจะได้เป็น VP 30 วันกับ CC 100บวกเพิ่มให้ อีก 3M เดี๋ยวผมเพิ่มให้อันนี้ คือเงินรางวัลเพิ่งแอดมาจากสปอนเซอร์นะ10ไม่ใช่ 3M อันนี้4ชื่อแดงบวกไปอีก 7M ของรางวัลคือแบบ ได้ที่1มาก็คือแบบแน่นๆเลย โอเคที่1ก็จะเป็น VP 30 วัน VP 3 วัน CC 200 4ชื่อ แล้วก็เงิน 7M ก็คือ5รางวัลเลย โอเคครับผมไป เดี๋ยว ไปกันแบบไวๆเลย อันนี้กี่รายชื่อเนี่ยผมไม่แน่ใจน่าจะ 40-50 คนได้นะ เดี๋ยวจะสุ่มรางวัลมันจะใช้เวลานานหน่อย มันจะใช้เวลานานหน่อย ต้องไปดูเหมือนมันเป็นทัวร์นาเมนต์เลย เหมือนมันจะเป็นทัวร์นาเมนต์เลยนะโอเคคนแรก ไปเลย1 ใน 8นะ คนแรกที่เข้าชิงหุยใครอ่ะ คุณพชชฮะ คุณ อันนี้อ่านว่าอะไรคุณพชลินเหรอ คุณพชลินใช่ไหม พชน่าจะพชลินนะคุณพชลินโหชื่ออ่านยากเหมือนกันนะโอเคเป็นคนแรกที่ได้เข้าไปรอแล้วนะเดี๋ยวผมจะทำการแอดชื่อก่อนไอโปรแกรมนี้ผมก็ครั้งแรกเนาะ ไม่ค่อยเป็นงานเท่าไหร่ผมก็ไปสืบๆมา โอเคผม save ไปแล้วนะครับผมนะคุณพชลินคนแรกนะโอเคก็จะกำจัดทิ้งไปเลยเพราะว่ามันชื่อซ้ำไม่ได้อันนี้ผมเอาแค่8คน โอเคคนที่สอง โอ้ยคุณซิงบิงอะไรเนี่ยอ้าว คุณซิงบิง เป็นคนที่สองที่เข้าชิงนะ อันนี้ชื่อเก่าๆอันนี้ผมแค่มา test เฉยๆนะ ชื่อพวกนั้นผมแค่มา test เฉยๆเอาละ และคนที่สามเดี๋ยวจะไปชิงรางวัลกันแบบทัวร์นาเมนต์เลย คือแบบใส่ชื่อกันสองคนดวลกันเลยเฮ้ยเพื่อนผมเข้ารอบว่ะ อ้าวแล้วคุณโนอิสมีนะครับผมนะเพื่อนอาร์ตผมเข้าว่ะ เย็ดลู เพื่อนอาร์ตผมแม่ง ติด1 ใน 8ว่ะเอาเกินอ้าวอันนี้คือสดๆเลยนะผม stream ด้วยนะไม่ได้มีการแบบว่านอกรอบหรือว่า หมุนใหม่แต่อย่างใดนะหลักฐานก็คือการ stream ผมนี่แหละเป็นหลักฐาน ไม่ได้ว่าแบบไปจับไปทำคลิปหลังบ้านไม่ใช่เวลาแจกกิจกรรมก็ต้องไลฟ์ให้เขาดูอ้าวคุณโอเต้มาเอาดี เอาดี และคุณโอเต้เข้าชิงเป็นคนที่4อ้าวเหลืออีก4คนสุดท้ายใครอยู่ในไลฟ์ก็ ลุ้นตัวโก่งจังหวะนี้ <laughs> ใครอยู่ในไลฟ์ก็ลุ้นตัวโก่งจังหวะนี้แล้วคุณชาญวุฒิใช่ไหมเฮ้ยคุณมาร์กี้ แล้วคุณมาร์กี้มาดี คุณมาร์กี้มาหานาคอ้าวคุณมาร์กี้ ไปเหลือ3คนสุดท้ายนะเดี๋ยวจะเข้าชิงชื่อต่อชื่อเลย มันจะเป็นการจับรางวัลที่ยาวนานนิดนึงแต่สนุกแน่นอนมันได้ลุ้นไง มันได้ชิงกันแต่ละชื่อเหมือนแบบ เหมือนไฟกันน่ะเหมือนไฟกันน่ะ เฮ้ยลูกชายคนเล็กปะเนี่ยไม่ใช่โอ้โหพลาดน้องผมว่ะ ขอบคุณที่กดไลค์ครับผมคุณวิทย์ คุณวุฒิพงษ์นะโอ้ยได้รางวัลในไลฟ์ไปด้วยนะเนี่ยคนเนี้ยผมจำได้นะ คนนี้ได้รางวัลในไลฟ์ไปด้วยนะน่าจะยังอยู่ในไลฟ์ด้วยนะรู้สึก เอาล่ะ6คนแล้วนะเหลืออีก2คนสุดท้ายเดี๋ยวจะมา เข้าชิงกันแล้วอีก2คนสุดท้าย ใครที่ยังไม่ได้เข้าชิงอีก2คนขออีก2รายชื่อว่ายังไงเฮ้ยพี่ผมว่าเฮ้ย เฮ้ยพี่ผมมาว่ะเฮ้ย ของจริงเกินว่ะ S Walker Edition นะสำหรับใครที่แบบว่าฟาร์มแล้วโดนผู้ชายคนนี้ด่านะเขาชื่อพี่กุยนะ ไปตามด่าได้นะชอบอยู่หุ่น3นะ อันนี้ไม่ใช่ชื่อเฟซนะนี่ชื่อในเกมเขาเลยนะ อันนี้ชอบแจกถ้วยในดันนะไปตามด่าได้นะ โอเคและคนสุดท้ายว่ายังไงคนสุดท้ายว่ายังไง คนที่8ว่ายังไงเฮ้ยคุณวิภาวันเหรอเฮ้ยเอาดี สาวสวยประจำ KT นะ อ้าวคุณวิภาวันมากับเขาด้วยว่ะเอาดิโอ้โหมีแต่ตัวตึงว่ะเฮ้ยเขามีแต่ตัวตึงนะ เขามีแต่ตัวตึงนะโอเค อ่ะครับผมเดี๋ยวผมจะเอา2คนแรกมาชิงกันแบบเป็น best of three ก็คือว่า2ใน3นะผมจะหมุนชื่อ เดี๋ยวคนพวกนี้ผมจะออกไปก่อน คราวนี้ก็คืออุ๊ยโทษทีนะ คราวนี้ก็จะเป็นแบบว่าตัวตัวกันแล้ว ตัวตัวกันแล้ว ผมจะใส่ให้มันแบบว่า ให้มันแบบว่าดูแบบมีสีสันหน่อยสัก3รายการนะอันนี้คุณพชลินนะพชลิน คุณพชลินกับซิงบิงเหรอพชลินกับซิงบิงเดี๋ยวผมจะ save ก่อน คือมันเริ่มได้เลยนะน่าจะเริ่มได้เลย start tournament ไปเลยนะ โอเคครับผม ก็ อ๋อมันสุ่มให้ว่ะเอาโทษที คือเขาจะสุ่มให้นะ คุณวิภาวันเจอกับ โอเค คุณวิภาวันกับโพชลินว่ะ คือระบบมันสุ่มให้ว่ะมันไม่ให้เราเรียงกันนะเอาล่ะมา คู่แรกเลยนะ ก็คือสุ่มโดนชื่อใคร2ใน3ก็คือได้เข้ารอบต่อไปเลย นะ เอาเจวีมาแล้ว1ดิอ้าว และเจวีมาแล้ว1นะ เอาดิ เดี๋ยวผมใส่สกอร์ก่อนเจวีมาแล้ว1ว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวใส่อันนี้มันไม่ best of three เหรอ อันนี้เข้าเลยเหรอเอาชิบหายแล้ว เดี๋ยวผมแก้ก่อน <laughs> ยังอยู่แป๊บนึงนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมสุ่มให้เสร็จก่อนเลยดีกว่าจะได้รู้ว่าใครเข้ารอบนะ แบบนี้มาใส่เดี๋ยวมันงง เอาเป็นว่า 1-0 แล้วกัน 1-0 เอา 2-0 ไปเลยว่ะ <laughs> เอา 2-0 ไปเลยนะ อ้าว เรียบร้อย 2-0 แบบว่า ไม่ต้องไอ้นี่เลยอ่ะ เดี๋ยว โอเค 2-0 นะคุณวิภาวันเข้ารอบนะแล้วก็จะเป็นคุณโอเต้ สายนี้ อันนี้อาจจะดูช้าๆนิดนึงเพราะว่าผมก็ ไม่เคยจัดไอ้ทัวร์อะไรแบบนี้นะ ก็เข้าใจนิดนึงนะ ดูเพลินๆดูเพลินๆ จับคุณโอเต้นะอันนี้เขาสุ่มมาให้เจอกับคุณมาร์กี้นะ อุ้ยโทษทีมือใหม่นะ มือใหม่หัดจัดทัวร์นาเมนต์ โอเคไปเลยครับเปิดแรกไม่ต้องช้าไม่ต้องลีลาครับ และเจวีเข้าไปรอรอบต่อไปตามด้วยคุณมาร์กี้หรือเปล่าคุณมาร์กี้ 1-0 แล้วนะครับผมนะ เอาล่ะคุณมาร์กี้มาแล้ว 1-0 ไปต่อเลยไม่ต้องลีลาครับ จะ 1-1 หรือว่า 2-0 เข้ารอบเฮ้ย ไม่มีใคร 1-1 เลยหรอคือแบบ 2-0 ตบยับเลยหรอ โอ้โหคุณมาร์กี้นะ คุณมาร์กี้คือแบบ ตบแบบ 2-0 เลยนะโหดเกิน อันนี้คือแบบโอ้โหเป็นไง คุณวิภาวัน 2-0 คุณมาร์กี้ 2-0 เอาล่ะรอบนี้มาเจอคุณซิงบิงบ้างนะครับผมกับพี่ผมว่าเอสวอลเกอร์ว่ะเอาดิ อันนี้คือดวลกับพี่ผมแล้ว ผมเชียร์ต้องเชียร์พี่ผมบ้างแล้วล่ะจังหวะเนี้ย เอาดีมา แล้วไปเลยดีกว่าว่าคู่ที่3ยังไงฮะ คู่ที่3ว่าไง โอ้โหเรียบร้อยพี่ผม <laughs> โดนนำไปก่อนนะ 1-0 นะครับผมนะ โอ้โห โดนนำไป 1-0 และเรียบร้อยไม่มีใคร 1-1 เลยว่ะ โอ้โหไม่มีใคร 1-1 เลยนะ อุ้ย คือดวงมาแบบ 2-0 2-0 เลยอะ เอาดิโอ้โห สุดจัด ยังไม่เห็นมีใคร 1-1 เลยนะเอาแหละแล้วจังหวะนี้อันนี้เพื่อนผม คู่นี้เพื่อนผมนะ คู่นี้เพื่อนผมว่ะคู่นี้เพื่อนผม เดี๋ยวผมลืม ให้มันมีสัก3ชื่อมันจะได้แบบว่า พื้นที่ไม่เยอะเกินไปมันจะได้เบียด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 กันแบบหน้าชิง แล้วคุณโนอิสมีนะ คุณอาร์ตเพื่อนผมนะกับคุณ วุฒิพงษ์นะวุฒิพงษ์นี่อยู่ในไลฟ์ด้วยว่ะเอาเด็กแล้วยังไงครับคู่สุดท้ายใครจะนำก่อน 1-0 เอาแหละแล้วคุณโนอิสมีนะเพื่อนผมมาว่ะเฮ้ยจะตบ 2-0 ด้วยปะเนี่ย เฮ้ยแล้วเราจะตบ 2-0 เลยปะเนี่ย เอาแหละแล้วรอบสอง เอ้ย 1-1 ไหมหรือยังไงเอ้ยหรือยังไง เอ้ยหรือยังไง โอ้ยแม่เกือบ 2-0 เสมอกัน 1-1 โอ้โหเสียวแวบ เสียวแวบเอาล่ะแล้วราวที่3แบบนี้ว่าไงแล้วราวที่3แบบนี้โอ้โหเพื่อนผมอุตส่าห์นำ 1-0 เมื่อกี้ เอาคุณวุฒิพงศ์ โอ้โหใครที่รู้จักกับผมนี่แม่งเป็นกาลากินีหมดเลยว่ะ ใครที่รู้จักกับผมนี่กาลากินีหมดเลยนะอันนี้คือราวแรกโนอิสมีได้อ่ะราว2 1-1ก็ถือว่าไม่ได้ตบขาดขนาดนั้นนะ ก็ยังเป็นสกอร์ที่ ยังเป็นสกอร์ โอเค 2-1 นะ มาครับผมในราวที่2นะก็ยังก็คือเป็น best of three เป็น best of three เดี๋ยวว่า final เนี่ย เดี๋ยวผมจะ เหมือนกันแหละเหมือนกันเลยเดี๋ยวมันจะนานไม่ใช่อะไร โอเคมาครับผมนะในราว2นะ คุณวิภาวันเจอคุณมาร์กี้นะ คุณวิภาวันเจอคุณมาร์กี้ ว่ายังไงวะ เอาละ โอเคราวแรกมา เหลือ4คนสุดท้ายโอ้โหแล้วคุณมาร์กี้มาก่อนเลย 1-0 นะ เฮ้ย โอ้โหไหวปะเนี่ยว่าไงตบไปเลย 2-0 หรือเปล่าคุณมาร์กี้ และคุณมาร์กี้จะมา 2-0 เลยหรือเปล่าเฮ้ย แล้วมา 2-0 เลยว่ะ โอ้โห เอาเด คุณมาร์กี้มาเลยว่ะโอ้โหแล้วก็มาแบบ 2-0 เลยเข้าไปรอรอบชิงเลยจังหวะนี้ เอาละแล้วคุณซีบิงกับคุณวุฒิพงษ์ใช่ไหม อ้าวใช่ไหมเขาบอกว่าใช่ไหม มา คุณ ซิงบิงเหรอ กับคุณวุฒิพงษ์นะ โอเคไปครับ เป็น best of three นะใครได้2คะแนนแรกก่อนอุ้ยคุณวุฒิพงษ์มาก่อนเลย 1-0 ว่ะ เอานำก่อน 1-0 ก็คือ ใจชื้นแล้วล่ะ อยู่ที่ว่าจะ 2-0 ได้หรือเปล่า 2-0 ได้หรือเปล่า มาไหมอุ้ยเหมือนจะ 2-0 ว่ะ โอ้โหคุณวุฒิพงษ์นี่คือ ได้เข้ารอบชิงเฉยเลยนะ และอยู่ในไลฟ์ด้วยนะ โอ้โหและแบบว่า ตกไปแบบ 2-0 เลยว่ะ โอ้โหเอาล่ะคุณมาร์กี้กับคุณวุฒิพงษ์นะ คุณมาร์กี้กับคุณวุฒิพงษ์นะเมื่อกี้เป็นมูฟูเดี๋ยวผมจะ add ชื่อคุณมาร์กี้ไป ดวลกัน แต่นี้ก็เดี๋ยวจะนับเอาแล้วกันนะ เดี๋ยวจะนับเอาเดี๋ยวผมจะ อาจจะต้องใส่หลายๆชื่อหน่อยไหม ผมว่าต้องใส่ หลายๆชื่อกว่านี้หน่อย เพราะว่ามันจะได้ถี่ๆหน่อยนะรอบชิงให้มันถี่ๆหน่อย ไม่รู้ว่าใส่กี่ชื่อ โอเคมาครับผม เอาเป็นว่าใครเอาเป็น best of five แล้วกันนะใครที่ได้3ก่อน ใครได้3แต้มก่อนก็คือ ชนะเลยในคลิปนี้นะ โอเคใครได้3คะแนนก่อนเดี๋ยวเราจะนับไว้นะ เราก็เนี่ยนับกันในไลฟ์เลย แล้วคุณวุฒิพงษ์มาก่อนเลย1แต้มอ้าว มา แล้วไม่รอช้าเลยจะ 2-0 หรือเปล่า คุณวุฒิพงษ์ว่าไง เอา 1-1 ว่ะเฮ้ยเอาดิ คุณมาร์กี้ก็ไม่ยอมว่ะเอาดิตามมาติดๆว่ะเสมอกัน 1-1 นะ เสมอกัน 1-1 ใครจะนำก่อน โอ้ยคุณมาร์กี้อุ้ยคุณมาร์กี้คือเอ้ยใช่ป่าวะ เฮ้ยโอ้โหคุณมาร์กี้กลับมา 2-1 เฮ้ย โอ้โหนึกว่าพรีเมียร์ลีก กลับมา 2-1 นึกว่าพรีเมียร์ลีกโหดเกิน โหดเกิน ไม่ใช่3ก่อนนะเฮ้ยคุณมาร์กี้โอ้โห โคตรตึง โอ้โหคุณมาร์กี้โคตรตึง 2-1 เป็น 3-1 โอ้โห โอเคครับผมก็นะ คุณมาร์กี้ เอาละ คนชนะเลยก็เป็นคุณมาร์กี้นะครับผมนะได้ของรางวัลใหญ่ไปโอเคครับผมก็ ประมาณนี้ละกันนะของรางวัลก็ อย่าง ที่บอกไป ของรางวัลก็อย่างที่บอกไปนะครับผมนะที่4คนที่ตกรอบแรกก็จะได้เป็นVP 7 วันนะกับ1กล่อง2คนที่ตกรอบ2ก็จะได้ VP 15 วันกับ1กล่อง ที่2เนี่ย ก็เป็นคุณวุฒิพงษ์ใช่ไหม ได้ VP 30 วัน CC 100แล้วก็เงิน 3M ส่วนคนชนะเลิศนะ คนชนะเลิศเมื่อกี้นี้คุณมาร์กี้นะก็ได้เป็น VP 30 วันVP 3 วัน CC 200 4ชื่อแดงแล้วก็เงินอีก 7M นะครับผมนะโอ้โห สุดยอดเลย <laughs> ประมาณนี้ละกันนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะ ไปไล่ติดต่อ8คนที่ได้รางวัลนะก็เดี๋ยวไปจับจ่ายกันคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมนะลืมไปนะขอบคุณ คนที่สมทบพวกเงินรางวัลมาด้วยนะครับผมนะก็จะเป็นน้องเข็มนะ2M แล้วก็เป็นเพื่อนอาร์ตนะ4ชื่อแล้วก็เป็น ผู้ใหญ่ใจดีอีก2ท่านก็จะเป็นร้านนี่เลยนะร้านจูหลง ผมอ่านชื่อเขาไม่ถูกปะวะจูหลงตึงมะเอาไปว่าจานหนึ่งแล้วกันนะเฟซพี่1-9นะฝากร้านเขาด้วยละกันนะใต้บ่อน500,000แล้วก็ฝากร้าน เจ้าไฮโลนะ รู้จักกันดีเป็นจานพีทอยเต่านะครับ จานพีทอยเต่าอยู่ระหว่าง บ่อน500,000กับบ่อน 2M เนี่ยอยู่เขาอยู่ตรงนี้เลยนะขอบคุณด้วยครับทั้งสองท่านเลยนะบริจาคไม่ใช่สมทบทุนมาให้อีกคนละ 10M ก็เอาไปทำการแจกในไลฟ์แล้วก็แจกในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะโอ้ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับผมนะเซิร์ฟเวอร์ดีๆนะนานๆก็มาแจกทีคลิปอาจจะยาวไปหน่อย ก็ดูให้จบแล้วกัน <laughs> ครับผมฝากกดถูกใจครับกดติดตามด้วยละกันเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับโอเคไปละ